เอาถ่ายมาเลยครับมาเลย ไม่ไหนนี่เบน ขอลองหน่อยบอ ขอลองลองหน่อยบอ
มื้อนี้ มื้อนี้งาน
ไม่ไหนไม่ไหนครับนี่ แกงปุ๊บ หมุนอ้อมตัวห้อนบ่ครับ มันบาทครับบ่นี่บ่บาท
มันต้องตรงคอนเซปต์งานเด้เพราะว่าต้องเรียนให้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสั่งพ่อติด
อันอย่าพามาใกล้เด้อให้มันแกง
ชาวบ้านพ่อติดสันแจงไหม
หาหลุดมือ
นี่ไหน ทางนี้เราใส่ไปขวา ทางซ้ายเออ นี่ไหน
แกงเลย
เออ
แห้งแห้งแห้ง
นี่บอก
เร็วเร็วกว่านั้น กระตุก
แค่นี้บอก <laughs> มันคือมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ธนู
ธนูเหรอ อ๋อนี่เหรอมันดังอันนี้เหรอ มันใช้ใบอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะแม่เด้อขอหมุนอีกรอบนึงก่อนให้ไหนเป็น เฮ้ยทำไมเนี่ย มันคือประดังคือเป็นมา
เรากระตุกว่าเป็น
แม่แม่ฟอไก่ได้อให้มันหลุดมือ
ไปซ้าย มันเคยเห็นเสียแล้วนี่
กระตุกน้ำ
ครั้งแรกนะครับกับการหมุนอะไรนะ หมุนธนู ลองไหม
นี่นี่ทีมงานลอกกันครับ
เอา ฉันจะ
ตอบยังไงอ่ะ
หมุนรอบตัวสันเดี๋ยวมาอีก
ครับสวัสดี
อะไรบอกหนึ่งสองไป
ไม่มีเสียงเลย
แรง
กระตุก
กระตุกกระตุกฮึบ
ต้องต้องหมุนแบบดูหลอกเหรอ
มันต้องกระตุกคันนะน้องกระตุกเป็นหนึ่งสอง
เออ
กระตุกยังไงวะ
ไม่เห็น เออไม่ดัง
ไปแช่
เออแม่เอาแบบมาจากเจ้า เออบ้านดี เขาไปเห็นบ้านเจ้าเขาก็ไม่นั่นล่ะบักลาสิเขาห้องน้ำไปนอนเด้อ
ครับ
เอาแม่มาเด้อแม่สิ เอาไปตายที่ไหนเอา
วิรถพยาบาลฟินแลนด์ตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง คนที่พาไปซอง มาจอดรถนอนรีสอร์ทกับไผวะ มีน พยาบาลฟินแลนด์มานอนรีสอร์ทกับไผเนาะวันนี้ ผู้ใหญ่บ้าน
ได้
ลูกพาย เปิดได้ไหมนี่
เข้ามาทำไม
จะเข้าไปส่อง
มาซ่อมให้เนี่ย
เอาอยากเห็นเปิดเด้อ
โอ้ยเนาะกูซื้อข้าวมาก็อย่างนั้นเขา
เนี่ยเอาอยู่ใครนี่ มีอะไร
มีผู้เดียวเนาะ
อย่างไหนน้องอยู่หัน
กสิค้นตัว
โอ้ย
ไปยัง
ไม่ใช่ไอ้นี่
อย่ามาไก่เขาให้เขานอน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันจอดรถนอนรีสอร์ทวะสั
นอนที่สอดตัวมือนีแสดงอยู่อำเภออย่างนี้
ทุ่งศรีอุดม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนอนไพ่
ใช่
ให้เขานอนซาเขาหลับเขานอนซาเขาเมื่อยเบิกขึ้นแล้วนะ
อื ม ก็เห็นอย่างเบิดขึ้นเนอะ
เขาก็สิเมื่อยนอกจากเดินทางเนี่ย
เออ
ติดตามเพื่อนที่แล่น
ไปติดตามผู้ใหญ่บ้าน
จะมาหาสอดเสร็จอยากพูดเรื่องอะไรดีดี
นี่คือการใช้ชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อคืนเดินทางมาจาก
ยวงเสียพี่น้องกับเดินทางมา แล้วอย่าอย่าตื่นนะ ที่เสียงดังที่เขานะ อันเดินทางมาจากอันสระแก้วของมึงขึ้นเลย
สระแก้วอำเภอโคกสูงโอ้ยบ่แม่นเออแม่น
โคกสูง สระแก้วโคกสูงพี่น้องเดินทางมากอ่ะ หกชั่วโมง
หกห้าชั่วโมง
มึงเนี่ยจอดแล้วบอก
บ่ ก็มาแบบ
ช่วยมาเลยบอก
แมน
อ่า
เสาร์พอดี วันนี้เล่นเสร็จก็จะกลับกรุงเทพอีกเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะ
แล้วว่าความดีปทุมบอก
เขาก็อยู่นอนนั่งสิเป็นบอ
พี่น้อง เฮ็ดจังใดล่ะนี่พี่น้องผู้ข่อย คือว่ากันไปครับไปแน่แท้ วันนี้อยู่ที่งานอหย่าง แข่งเรือ
งาน
ชักว่าวอหย่างก่อน
งานแข่งว่าวเป่าโบสถ์นี่
แข่งเรือ
ชักว่าว
เป่าว่าวชักอหย่างก่อน
แข่งเอ้ย
แข่งว่าวเป่าโหวต
เออ
เหมือนว่า
แมน ชักว่าว
เป่าโหวตคือจะมาอยู่น้ำแข่งบอกวะ
อืม
แข่งว่าเป่าโหวต แข่งว่าเป่าโหวตโตเกียวเจมงในเมืองอย่างมามาเบิดขายดิ มาเลยเพียงมาเบิดคอนเสิร์ตเด้อ
วันนี้งานใหญ่อยู่นะใช่ไหมอำเภอทุ่งศรีอุดมมันใกล้เมืองอยู่นะ
เจ้า อำเภอเมืองเหรอ
ใกล้เมืองค่ะดอกมันใกล้เมือง
กูตื่นเหมือนเดียวกันเพื่อเมือง มันไกลอ่ะเพื่อเด็กหลงมานี่
ก็ห่างกันสิบกิโลนี่
เอาเหรอ
แมน เดี๋ยวอุดมมีอะไรเด็ดไหม
มี
วิบัติอย่างมารีไว้นี่ มารีเวททุ่งศรีอุดมนี่
โอ้ยสิมันลี่อย่างมันไม่อย่างหรอกนี่ก็ นี่ มันก็หาเลยเขาน่ะมันใจไม่ดีมันตะกร้อที่ยังมันก่อไว้เนี่ย
อย่างที่เป็นคนนอนด้วยหัน มันแล่นหนีมาหันนี่
โอ้จะอะไรมาเรียนเนาะสู ถ้าสีแดงย่ำไหน
คือว่าลืมหอดส่งหนอกส่งแนะอย่างใส่ตัวเก่าได้นี่
ไปตัวเก่าไม่ตัวเก่า
หน้าเวทีวันนี้ใส่แมสมาด้วยนะครับ
ตัวเก่าตัวพี่น้อง เดินห้างฝ่าวหลายฝ่าวหลายบ่ได้บ่ได้ออกทางที่เท่นเนื้อ เขียวอยู่บ้านนะเขาดีแปดแล้วสิได้ก็ที่ได้กลับมันบอก
มือแรกอีกเหรอ บ้านใด
มือแรกอยู่อัน บ้านพูน
อ๋อ
บ้านอัน
ขอนแก่น
ขอนแก่น
มือแรกแล้วเท่ากับเขารังสีเลย บ้านรักของเรา
ผมมันเป็นผมมันเป็น ผมกับบริดี มีเบอร์อะไร
แต่งหน้าเองเฮ็ดผมเองมื้อนี้
ไม่ได้แต่งหน้าเขาเรียกว่าปัดแป้งเบาๆ
เออปัดแป้งเบมไม่ใช่บังแสงบอดแหม
ผมจะบางเสียเห็นอย่าง
หน้าแล้วสิ
ป้าส่งไม่บนี เบอร์รู้นาตีมึงดู
<laughs> ส่งไหมคือเก่าแท้
ส่งไม่ไม่ใช่เพื่อเก่าทันที่แห่งบ้านให้หนังอยู่เก่าแล้ว
เอาเฮาก็ใส่เสื้ออัน ผัวเทือนผัวเทือนหันหลังมาดู
อ๋อเสื้อร้อนนี้
หันหลังดิ
บ้านรักอยู่นี่หรอ
บ้านรักยูริ
เป็นบ้านฮักยูรีนะวันนี้
บ้านรักหรอบ้านรักบ้านสั่ง
โอ
ขอบ้คุณเสื้อจากบ้านฮักยูรีไม่มีเสื้อใส่เลยถ้ายูรีไม่ส่งมา
ย
ถ้าบ้านฮักยูรีไม่ส่งมาให้ก็จะไม่ไม่ได้ใส่นะคะ
เอาแต่คือไปใส่น้ำมู
เอา
เอาเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนกันด้วยสัน
เอามา
บอสสิบคือหมู
เปลี่ยน
โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปหากินเขาจะข้าวกัน รถเขาไม่แคบหมูวันนี้ บ่มี
ไม่ทราบได้เพราะว่ากินหมด
อยู่หน้าบ้านบอสเรา
เพราะว่ากินหมดแล้ว
โอเคพี่น้องนะครับผมเราเจอกัน ไปกินข้าวไปครับกินน้ำนะครับก่อน
ครับผมสรุปกันเราเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ
น้องคนเดียวจ้า
บ่บ่ได้มีไผเด้เพิ่นเรียนหนีมาคั่นนี่ เสียงไว้ห้องน้ำบ่วะ
ออกมาออกมาออกมาอย่าห้องน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำบ่วะ
ให้กันแล้ว
เฮ้ยนี่แหละเราสมมติ
คือเสียผ่าน
บ่มีดอกว่าเสียงไว้บ่ได้ดอก
ไปไปไปถึงตามรถ ป้าพี่น้องคุณแม่เอาแนวกินมาฝากพี่อะไรบ้างแม่
ปลารส
ปลาโหลดทอด เจียวบอง
อย่าบองข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวใหม่ด้วย
ปลา คุณแม่คุณที่ล่ะมีหมูอะไรเนี่ยหมูกรอบเหรอ
หมูกรอบขั้นเทพลูก
อ๋อหมูกรอบขั้นเทพ
ปลาทีเดียวโอ
กรอบขั้
้
ว่าจริงงด
นเทพลูก
ว่าจริงงดเขาแรกไหมแม่
เรื่องง่ายสิกินป่ะนี่เป็นท้ายคลิปกินยกกันมา
กินกินคำเดียว
อาซิมครับโอ้ยแม่มันจะลองเพลงก่อน
เออลองเพลงก่อนมันจิบบ่มีเสียงไอ้ถ้าไปเดนมาร์กกันไปหาฉันเด้อ
เออ ได้ครับคุณแม่อยู่เดนมาร์กพี่น้องเพิ่นอยู่หลังเวทีพอดีบานเพิ่นหลังเวทีเพิ่นก็เลยเอาแล้วกินมาฝากมาตอน
แม่สาแม่ซาร่าเดนมาร์ก
อลังการแห้ง อันนี้อะไรเอาข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้ข้าวเหนียวใหม่ลูก
โอเคแม่เลิศมาก
ขอบคุณมากนะคะ
แม่เดี๋ยวนี้ขึ้นไปบอนี่กระเป๋า
บอหรอกให้เธอไปเลย
โอเคขอบคุณครับป้ากระเป๋าพร้อม
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เอาปีหน่อยมันจะได้ฮ้อนแล้วแม่จะไปเป่าห้องน้ำแม่ต่อ
ไป อ่ะ
ได้ครับ
โอ้ยไอ้น้องน้องเพิ่นขอถ่ายรูปกัน
ได้ได้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าดไปที่ล่ะ
กับได้กระเป๋าพร้อม
รอดตายแล้วเราวันนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาไปใส่
คนทางผู้แก้มโต ยอดตาเพิ่นเธอนี่สาวแม่ข้าผู้ขายกระทูเจ้า น้อยมีผู้ไปหักกับเบาตา
ป้าหอนของพักแบบพี่น้อง สีเดินทางไปกรุงเทพตอนนี้ สีไปรับลูกสีไปบ่เบื่อสีเตือนบ่สภาพคือเป็น เป็นตันดังเป็นอย่างสีไปแพ้เสื้อให้ลูกคน
นี่ครับ
แต่ว่าลูกกับขี้หมูเวลาเท่ากันนะจ้า อันนี้แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าจากคุณแม่ต่างประเทศอะไรนะแม่อยู่ประเทศอะไร
เดนมาร์ก
เหรอ
เดนมาร์กบ่
เดนมาร์ก
อ๋อ เบลเร็ว
อืมมึงมันกี่คะแนนแล้วนะ
เพื่อลงทุน เป็นบาร์รถดอก เป็นไหม
กินทำไม
อร่อยมาก
เปลี่ยนกางเกงอยู่ ก็ยังมากิน
แล้วก็รุ่นด่วน
ค่ายังในส่งตัวนี้
ที่แตกดู
ปาด ปาดพี่เดี๋ยว พี่เดี๋ยวยั่วเฟสมากนะ
กินมันจบครับแล้ว
ปลา
ปลารส
ปลาโหลด
อ๋อเดี๋ยวที่เล่าบ้านเหรอ
เออ
อ๋อ ปลารสเป็นอย่างนี้นี่เอง
เมื่อนี้คนหลายหลายพี่น้อง ตีกันสองรอบบ่ มีจุ่มหนึ่งที่ว่าตำรวจนั่งคุ้มแบบไอ้นั่งผืนเลย ตำรวจยืนอ้อมอย่างนี้เลย แต่วันนี้ดีนะที่ว่า เขาให้เล่นเด็ดยี่สิบนาทีอยู่
หาทิปได้
ฮะ
ตำรวจ
แต่แต่เราก็ขึ้นช้า
แต่เขามาพวกอื่นมาปกติเลย ไปว่าอะไรดี
การันตีความหมวน
เออ วงอะไรมาก็ไม่ตีกันนะเขาบอกตำรวจบอกเลยว่าไม่ตีกัน
ตีกันช่วงไป
ต้องมือทุกทางนั้นไง
โซซิกอะ
บ้านหลอกทำเด้ที่จะซื้อเก็บมันเกินเลย
เพลงสองแล้วเพลงอันนั้นแล้ว
ใช่หรอ
เพลงบิวจิตแล้ว
เป็นกันไม่อยากตี
แม่ตอนเกิดอ่ะอ้ายกลับคืนมาตีแล้ว
ไม่กอง ระหว่างมาเห็นไหมมันอยู่ทางหลังมันเลยบริสั่งอยู่
นะครับ สมมติอะไรสวยทั้งหัว ป้าหมูกรอบ ประเดี๋ยวไม่มีป่ะเบี้ยเราป่ะเดี๋ยว เอาไปเปิดไป
อะไร
ปลา ของใครของมัน
คนละปลุก
ไปจำร่วม
จะเป็นแนวอื่น มีแนวเป็นแล้ว
เจ้าสีส้มบอกกองมากินด้วยกันได้ไหมกองชื่อจะมากินได้เลย แล้วเล่าสิ
เออเยอะ ไม่ได้กินนานคิดถึงอาหารแบบนี้มากปลาโหลดปลาเข่งปลาขออะไรเงี้ย
เสียมเสียม
เออ
อยู่แต่ในเมียง แต่ข้าวกล่อง
พี่น้องเจอกันเด้อมืออื่น นวนครนะครับเจอกันนวนครกทม เต็มวง ทุกคนจ้ะ